สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ เปิดตัวมาด้วยบอนสีเก่า <laughs> บอนสีครูของผมนะครับ ผมเรียกว่าบอนสีครูเนาะ คือเป็นครูนะครับในการ เข้าวงการบอนสีของผมครับ นั่นก็คือบอนสีนี่ครับ ชายชลของเรานั่นเอง <laughs> เป็นบอนสีที่ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ชายชลที่สวนนี่ มีเท่าไหร่นี่ไม่พอเลยนะครับ ทุกท่าน มีเท่าไหร่ไม่พอนะครับ ก็ ผมก็มีต้นแม่อยู่ประมาณ 3-4 ต้นนะครับ ก็สวยอยู่นะครับเนาะชายชล ป้ายแดงๆแบบนี้นี่ไม่ต้องถามหานะครับ เนี่ยครับถ้าสวยๆแบบนี้ชายชลป้ายแดงแบบนี้ ยังไงก็ได้ขายแน่นอนนะครับ ไม่พอแน่นอนนะครับทำจำนวนไม่พอแน่นอน อันนี้คือต้นแม่นะครับ ผมก็เก็บไว้ตั้งแม่อีก1ต้นนะครับ ชายชลนี่มีประวัติความหลังกับผมแบบเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ ชักนำให้ผมเข้าวงการบอนสีนะครับ โดย บอนสีชายชลนี่แหละที่ผมเจอครั้งแรกแล้วก็สะดุดตาแล้วก็ชอบนะครับ ก็ เป็นบอนสีชายชลนี่แหละ ที่ทำให้ผมอยากเลี้ยงบอนสีนะครับ แล้วก็เป็นบอนสีชายชลนี่แหละ ที่ทำให้ผมซื้อบอนสีชายชลเขียวนะครับ ในราคา500 บาท <laughs> ลุ้นป้ายลุ้นป้ายนะครับเนาะ สายลุ้นนะครับ ก็ที่สวนนี่ถ้ามันเขียวแบบไม่มีแดงเลย ผมจะไม่ปล่อยนะครับ เพราะว่าเอาไปเลี้ยงยังไงมันก็ไม่แดง <laughs> สายลุ้นนะครับ ซื้อมา500นะครับ2 ปีละป่านนี้ยังลุ้นอยู่เลยนะครับแหม <laughs> ลุ้นได้ตลอด <laughs> ชายชลนะครับนี่แหละครับ แล้วก็ซื้อต้นแม่มาแพงนะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นที่ซื้อมาแพงที่สุดก็คือ 1,500 บาทนะครับ ใช่ครับ 1,500 บาท แพงมากนะครับสำหรับบอนสีชายชลเนาะ แล้วเหลือบมาเห็นนี่ครับบอนสี <laughs> มณีล้อมเพชรผมผ่าหัวไปแล้วนะครับนี่เพิ่งผ่านะครับ แล้วก็เอามาแช่น้ำนะครับ เอามาแช่น้ำอันนี้เป็นต้นจอมของเขา นี่เอามาแช่น้ำไว้นะครับ เนี่ยครับ สวยครับมณีล้อมเพชรเนาะต้นนี้สวยมากด่างสวยดีนะครับ นี่ด่างทุกใบ ด่างสวยจริง ๆนะครับ นี่ผมเอามา ผ่าหัวแล้วนะครับ ผ่าหัวแล้ว แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้เป็นต้นจอมเดี๋ยวรอรากเขาออกแล้วค่อยลงดิน อันนี้ก็เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นบอนกาบ ชื่อว่าปักษาพนาวันนะครับ นี่ก็เลี้ยงไว้ตั้งนานแล้วล่ะนะครับ ก็ค่อยๆโตนะครับ ค่อยๆโต โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ บอนสีผมก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็บอนสี เทพอักษรานะครับ ตอนได้มาแรกๆนี่ด่างดีมากนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมก็เรียบร้อยนะครับ เขียวปีไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวไว้ผ่าอุ้ยด่างมีด่างมีด่างนี่ไง <laughs> สะกิดด่างตรงแข้งนะครับ แล้วก็บอนสีลูกไม้นะครับมีลูกแล้วเนาะว่าจะเอาออกมาจะเอามาเก็บเกสร มาดูอีกทีนึงเกสรแบบฝ่อไปแล้วนะครับโอ้พลาดไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ตัดทิ้งนะครับเดี๋ยวค่อยแยกลูกเขา นี่เขาก็ด่างสวยอยู่นะครับนั่นนะใบนั้นด่าง นี่ครับก็เป็นบอนสีที่สะสมไว้เก็บสะสมไว้ต้นนี้ก็กระบี่นายร้อยนะครับนึกว่าจะไม่รอดแล้ว ก็ตอนนี้ก็โผล่ใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับพอ ฤดูหนาวหายไปก็โผล่ใบใหม่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับนี่ครับ ด่างสวยครับเมืองเกาะเกร็ด ยังเก็บไว้อยู่นะครับเมืองเกาะเกร็ดของผมก็ นะน้องก็ราคาตกเยอะแล้วนะครับ ตอนนั้นต้นเป็นแสนนะ ผมว่าคนที่ขายบอนสีแล้วก็ทำบอนสีในช่วงแรกๆโอ้โห ขายเมืองเกาะเกร็ดรวยแล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถไปหลายคนนะ <laughs> ส่วนผมก็นี่ <laughs> ยังอยู่ที่เดิมนะครับเนาะตอนนี้ก็เหลือต้นละไม่กี่ร้อย จากต้นละแสนก็เหลือต้นละไม่กี่ร้อย แล้วก็วันนี้ก็มาดูตู้นี้แล้วกันนะครับชมตู้นี้ไปก่อน เพราะว่าวันนี้ขายบอนสีไม่ได้ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้มีติดคิวแพ็คบอนนะครับก็เลยวันนี้งดขายก่อน อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีอีกหน้าหนึ่งนะครับ เรียกว่าหน้าเหลืองอ่ะ จริงๆแล้วหน้าสาวนครชัยศรีจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าแบบนี้ นี่ หน้าเขาประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นหน้าเหลือง แล้วก็มีบอนสีอีกต้นหนึ่งทุกท่าน ที่ตอนนั้นต้นแม่ราคา 30,000 นี่ธาตุบางแก้ว <laughs> ราคาแบบลงเร็วมากนะครับยวบเยียบมาก ก็มันเป็นราคาปกติของเขาแล้วล่ะก็เรานี่แหละที่เอาไป อุปโลกตั้งขึ้นมาให้ราคามันสูงเองนะครับจริงๆแล้วเขาก็ราคาประมาณนี้แหละนะครับผมว่ากำลังดี อันนี้มันนีล้อมเพชรแยกหน่อไว้นะครับก็จะเก็บไว้ตั้งแม่ ต่อไปส่วนนี้เป็นบอนสี รัตนรุ่งเรืองนะครับนี่ ตอนได้มาเล็กๆนี่ด่างสวยมาก มาอยู่ที่เหนือนี่มาเป็นสาวเหนือนี่รู้สึกว่า จะหนาว <laughs> พอหนาวก็สีเพี้ยนไปหมดนะครับนี่ ผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆแหละผมก็สะสมไปเรื่อยๆมีตู้นั้นหน่อยตู้นี้หน่อยนะครับ นี่เป็น ศิลา อะไรเนี่ย ผมลืมชื่อ <laughs> ไม่ใช่ศิลาจักรพรรดินะครับ อันนี้เป็นหยกจักรพรรดินะครับหยกจักรพรรดิ บอนสีที่คุณบาวนะครับช่องฮักแหง สไตล์พาลุยนะครับเขาแบ่งให้ผมมาเลี้ยงนะครับต้นนี้เขาแบ่งให้ฟรีๆเลย โตแล้วนะครับเนาะก็สวยดีนะครับเป็นเหมือนหยกอ่ะ เป็นเหมือนหยกเลยสีเขียวๆเหมือนหยกสวยนะครับ ก็เลี้ยงต่อไปนะครับนี่บอนสีมันก็มียุบบ้าง เติบโตบ้างอันนี้พรเจ้าสัวนี้จริงๆสวยนะเนี่ย แต่เขายุบไปแล้วก็สีเขาเพี้ยนไปนะครับดูครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เขางอกต้นใหม่งอกใบใหม่อะไรออกมามันก็เริ่มสวยแล้วนะครับ เข้าหน้าฝนก็บอนสีก็สวยขึ้นเรื่อยๆนะครับดูครับ นี่ครับ องค์หญิงทอฝันยอดกุดมั่ง โดนหนอนกินมั่งดู <laughs> ขนาดอยู่ในตู้ยังโดนหนอนกินนะครับ ก็หนอนมันแฝงอยู่แถวนี้แต่ผมจับออกแล้ว เอาละครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พาชมบอนสีแค่นี้แหละนะครับหลักๆก็พระเอกของเราก็คือนี่ครับ พอดีเปิดตู้มาเห็นชายชลของเรานะครับว่ามันสวยดี ผมว่ามันเป็นบอนสีที่ อมตะมากนะครับ เป็นบอนสีที่อมตะแล้วก็สวยตลอดกาลนะครับ ก็เลยจับมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านชมนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ